ครับ สวัสดีนักเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ ที่น่ารักของพี่มีนนะฮะ ใครที่เข้ามาตอนนี้ก็กำลังตะลุยข้อสอบจดข้อสอบกันอยู่ ยังอยู่ในช่วงแรกๆเลยนะฮะ ก็คือเรื่องของรูปภาพแล้วก็คำศัพท์ เมื่อกี้ยังค้างอยู่นะครับ ในเรื่องของ รูปตัวนี้นะฮะ รูปตัวนี้ glue stick แปลว่ากาวนะครับ สังเกตคำนี้ครับ พุล นี่ เพราะในนี้มีแค่คำเดียว พุลอิมนีดา นะฮะ พุลแปลว่ากาวนะฮะ พุล พุลตัวนี้มันใช้ได้หลายคำ พุลที่แปลว่าไฟก็ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้แปลว่ากาวนะครับ กาวก็ได้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์ของการใช้งานนะฮะ อ่า ถ้าในกรณีที่พุเลียพุเลียอย่างเงี้ยร้องดังๆพุเลียเวลาไฟไหม้นะฮะ อย่างนั้นนะฮะ อ่า ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพุนกาวนะครับ กาวกาว ต่อเนื่องเลยนะครับ ขออภัยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ มันจะมาในแนวนี้แล้วนะฮะ ดูที่ข้อแปดสิบเอ็ดกันก่อนนะครับ ตอนนี้มันจะมาในแนว เมื่อกี้จบเราไปแล้วนะ แนวคำศัพท์นะครับ แนวคำศัพท์คราวนี้มันจะมาในแนว แนวเป็นประโยคแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า สรุปไปเป็นประโยค นะครับ ให้เราปฏิภาณไหวพริบอยู่อยู่ดีๆมาอย่างนี้อย่างงงกันนะครับ แต่บอกเลยว่าให้สังเกต <coughs> ถ้าเราจะเอาจากคำศัพท์ มันรองเท้าหมดเลยนะครับ ข้อนี้มันรองเท้าหมดเลย สังเกตในวงกลม มันรองเท้าหมดเลยแน่นอนแหละ มันเป็นคูดู คูดู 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 อ้าว ไม่ใช่อุนดงหรอนะครับ มันไม่ใช่อุนดง เพราะมันเป็นรองเท้าแบบรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังเขาเรียกคูดู นะฮะ คูดูกา คำว่ากาเนี่ยเป็นคำขยายนะฮะ คูดูกา นะฮะ ส่วนรองเท้ากีฬาเนี่ยเขาเรียกอุนดงฮวานะครับ ที่เราดูคำศัพท์มาเมื่อกี้นะครับ คูดู อ่า โอเค คูดูทุกข้อเลยทีนี้ สวยละ มันใช้รูปภาพไม่ตรงกับภาพ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เขาจะเรื่องบอกว่าเรื่องของ จำนวนนั่นเองนะครับ จำนวนและ สรรพนาม นะครับ จำนวนและสรรพนาม มาเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วนะฮะ จากคำศัพท์ธรรมดานะครับ รูปภาพธรรมดา มาเปลี่ยนเป็นจำนวนแล้วก็คำสรรพนาม คำสรรพนามก็หมายความว่าใช้เรียกแทน สิ่งของ อย่างปากกาเนี่ยเขาเรียกด้ามใช่ไหมครับ แก้วน้ำเขาเรียกว่าถ้วย หรือว่าแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ย สแตมเขาเรียกว่าหนึ่งดวงหนึ่งใบอย่างเงี้ย แต่ว่าคำสรรพนามของเขาจะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบของการใช้คำสรรพนามที่ มันเป็นมันเป็นหนังสือรุ่นแรกๆที่ที่ที่ไม่ได้จัดหมวดหมู่ ไม่ได้จัดหมวดหมู่ ไม่ได้ไม่ได้เรียนในบทเรียนแบบว่าเอามาจัดเป็นหมวดหมู่ คิดจะเอาอะไรขึ้นมาก็ เอาขึ้นมาให้เราได้เรียนเลย เพราะนั้นเราใช้วิธีการหลักการจำ เพราะว่าคำว่าจำเนี่ยก็คือแนวข้อสอบมันจะออกมาในแนวนี้ ถ้าเราเห็นเนี่ยให้เราสันนิษฐานไปเลยว่าโอเคนี่คือรองเท้า ทั้งหมดกี่คู่ นะครับรองเท้าทั้งหมดสามคู่ นะครับ ภาษาเกาหลีนะครับสาม อ่านว่านะครับฮาน่าทูเซตนะครับเซ นะครับ คูดูกาเซ คอนเลนะครับคอนเลเขียนเขียนคำศัพท์ไปด้วยนะ คำศัพท์ของคำสรรพนามตัวนี้คอนเลแปลว่าคู่นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกเป็นคู่คู่อ่ะเขาเรียกว่าคอนเล คูดูกานะครับอันนี้ตอบข้อสองนะ คูดูกาเซคอนเลอิซึมนิตานะครับ มีรองเท้า นะครับ มีรองเท้าสามคู่นะครับ โอเคนะพอจะเข้าใจนะครับว่าแนวนี้นะครับ มันอาจจะสลับมาเริ่มจากหนึ่ง สอง สามก็ได้หรืออาจจะสาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอย่าไป fix กับตัวนี้สอง สาม สี่แต่เราต้องจำว่าเซ หรือว่าเซต นะครับ 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเซเนี่ยก็คือมาจากสามนั่นเองเพราะว่าการบอกอ่าพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งการบอกจำนวนจะต้องบอกเป็นตัวเลขแบบเกาหลีนะครับอ่าจำนวนต้องบอกตัวเลขแบบเป็นเกาหลีนะ จำนวนนะครับ อืม ถ้าเยอะๆจริงๆบอกไม่ทันก็ไม่ถนัดก็เป็นภาษาจีนก็ได้นะครับบอกเป็นภาษาจีน การนับเลขมีทั้งแบบจีนและก็แบบเกาหลีนะครับ <coughs> ใครยังไม่รู้เนี่ยต้องย้อนกลับขึ้นไปเรียนใหม่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ไล่นะให้ทบทวนดูเพราะว่าเราบางครั้งเนี่ยเราข้ามขั้นตอนไปเนี่ยมันก็ โอเคมันเร็วแต่ว่าเราจำได้ไม่หมดนะฮะ ทบทวนดูได้ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะต่อเนื่องกันนะครับมา ข้อนี้ที่รองเท้า กี่คู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็คือเรามานับเลยฮาน่า two set net นะครับหรือว่า ฮาน่า two เซเน่อ่ารองเท้าสี่คู่นะครับรองเท้าเหมือนกันเลยนี่รองเท้าเหมือนกันเลยนะครับอ่าคอนเล่อ่าคู่เหมือนกันเลยเพราะต่างกันที่เนนะครับ เนคอนเล คูดูกาเนคอนเลอิสนิตะนะครับก็คือรองเท้าสี่คู่ตอบข้อสองนะครับ นะข้อต่อไป นะครับเอามานับดูซิฮาน่าทูเซตเนตทาซอดนะครับทั้งหมดห้าคู่ห้าคู่ภาษาเกาหลีคือทาซอดนะครับทาซอดเขียนยังไงนะครับเขียนแต่ตัวเลขแต่ไม่เคยเขียนคำอ่านนั่นแหละปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนทั้งคำอ่านและคำแปลหรือว่าอาจจะเขียนภาษาจริงๆเขียนคำอ่านได้เนี่ยภาษาเกาหลีก็น่าจะเขียนได้นะฮะ หรืออาจจะเขียนได้ไม่หมดไม่ถูกต้องตามอักขระเขาเนี่ยอย่างน้อยทาสอดเนี่ยมันต้องขึ้นต้นด้วยทอทหารใช่ไหมครับให้สังเกตนะฮะทาสอด ทาสอดซอโซแล้วกันนะ ทาสอด เนี่ยมันขึ้นต้นด้วยทอทหารอ่าตัวนี้ชีกึดสะกดมีตัวเดียวด้วยจบเลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อนี้ ข้อเล่เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกัน อ่าเห็นไหมง่ายไหม นะครับอันนี้เป็นมันเริ่มจากแล้วแต่นะครับต้องดูว่าตัวไหนด้วยนะครับหรือใครนับเลขหนึ่งถึงสิบยังไม่ได้ต้องย้อนกลับคืนไปนะ อย่าข้ามนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในงานด้วยนะครับ อ่า คอนเลแปลว่าคู่แล้วนะฮะส่วนรถยนต์นะครับรถยนต์เขาเรียกว่า แดนะครับแดแปลว่าคัน อ่าหนึ่งสมมุติว่าพวกรถยนต์หนึ่งคันตู้หนึ่งหลังตู้เย็นหนึ่งหลังตู้เสื้อผ้าหนึ่งหลังอะไรพวกนี้เขาเรียกแดนะครับเตียงหนึ่งเตียงหนึ่งอันอะไรเงี้ยเขาจะเรียกแดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองลองมานับดีนะฮะรถภาษาเกาหลีว่าชาดงชานะครับโอเคชาดงชาหมดเลยทั้งสองข้อโอเคจบข้ามไปตัดทิ้ง อิมนิดาตัดไปตัดทิ้งนะครับแดเหมือนกันเลยโอเคตัดทิ้งตัดทิ้ง โอเคมาดูที่จำนวนฮานาทูเซตเนทาซอดยอซอด ยอซอดนะครับยอซอดยอยักษ์ สระยอนะฮะยอซอด หกนะครับก็คือหกนะฮะ คำตอบของมันคือข้อนี้ข้อต่อมาแปดสิบห้า 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 아홉ก็คือเก้านะครับ อาหก เก้าตัวนี้นะ คำตอบก็คือข้อสี่ นะครับจำนวนอย่าหลงนะครับ อันดับแรกเราต้องตรวจคำสรรพนามก่อนจำนวนอะไรเงี้ยให้ชัดเจน อ่า ต่อไปนะครับต่อไปก็คือสแตมสแตมโอเคอุเพียวนะครับอุเพียว อุเพียวเหมือนกัน อ่าอิซึมิดาเหมือนกันอิซึมิดาเหมือนกัน คำสรรพนามที่ใช้เรียกแผ่นดวงใบก็คือ จังนะครับจัง นี่เหมือนกันเลยตัดทิ้งโอเคเพราะฉะนั้นแล้วง่ายๆเลยไอ้ข้อนี้เราต้องมาดูแค่จำนวนเท่านั้นเองนะครับมานับเลยฮาน่าทูเซเน เนนะครับข้อนี้ นี่เนเนจังนะครับข้อนี้ฮาน่าทูเซเนทาซอดทาซอดจังนะครับทาซอดจัง นี่เห็นไหม ง่ายไหม นะครับถามตัวเองพี่ทำง่ายแต่หนูว่าทำไม่ได้ <laughs> เราต้องแม่นคำศัพท์ด้วยนะฮะแม่นคำศัพท์แม่นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปเป็นหมวดหมวด ถ้าใครเรียนแบบ จำแบบนู่นบ้างนี่บ้างมันก็ไปยากนะครับ อ่ะ มาดูทีวีสิบสี่นิ้วตัวนี้เทเลบิจอนเหมือนกันเลยโอเคตัดทิ้งไม่มีปัญหา อิมนิดาเหมือนกันนะครับทีวีเรียกแดเหมือนกันโอเคไม่มีปัญหา ฮาน่าทูเซเนทาซอดทาซอดนะครับก็คือข้อนี้ ตอบข้อหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูข้อนี้ ข้อนี้น่าจะเป็นรูปตึก หรือว่ารูปอาคารแต่ละชั้นนะครับ เดี๋ยวเรายกยอดไป คลิปหน้าดีกว่าเนาะจะหมดแล้ว